สวัสดีครับทุกท่านเราก็
โนเป็นยาอิดอีก
มาถึงหน้างานแล้วเหมือนจะงานเข้านะท่านผู้ชม เหมือนที่อยู่ข้างๆเขาจะถมที่หรือเปล่านะ เราต้องได้ย้ายของออกหรือเปล่านะท่านผู้ชม โอ้ยังไงแล้วเนาะทีนี้เรา ได้คนอีทหนีหรือบ่บัดนี้
ตั้งไว้ฉะนั้นก็แบบพอกันยังว่ากัน
เพียงใดเนาะบัดนี้
ลงอินมาดิ
ยังยังครับ
หายันวะ
มาเบิ่งไว้
เขาสิถมที่บ่
คือได้ง่ายอิดวะ
ฮะ
เขาสิถมที่บ่
ครับเพิ่นสิเสริมข้างหลังนะอันสี่ห้ารถนี่
อ๋อเขาสิเข้าทางไหนทางนี้บ่
ครับทางนี้เพิ่นว่า
เอ้างานเข้าเลยเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังบ่แม่นมื้อนี้
บ่
ผมก็ยังบ่จักรถเข้าถึงมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
บ่
เร็วๆนี่แหละเนาะ
ครับเพราะว่าสิเข้าทางเพิ่นปลูกสวนผักแล้วมันมันสิ
เออมันเข้าไปได้เนาะ
ฟองเดียวนี่
โอ้งานเข้าเราซะแล้วเราก็เอาอิฐบล็อกเอาไว้ตรงนี้
อิฐบล็อกอิฐบล็อกได้ครับเหลือแต่เต้นเนี่ยจะเต้นเบาๆ
เอายกเต้นออกเองเนาะอิฐ
เดี๋ยวที่มาบอกครับจักอยู่ไหนไม่รู้เต้นเลยถ้าโก้คนก่อน
เออ
เลยก็ได้
เล่นเธอได้เดี๋ยวนี้แม่มือว่านมือก้อนไม่เล่นอยู่โพธิยังอยู่โพธิอยู่
เออ
ครับโพธิโพธิแล้วก็กุสุมานน่ะ
งานเข้านะทุกท่านมาถึงก็สุดตกใจคุณพ่อจะถมที่บ่
เออ
ถมอยู่ไส
พูดหลังพูด
ข้างหลังพุ่นบ่มันอ้อมไปพุ่นบ่ได้บ่
บ่บ่ไปบ่ได้
อ้อมบ่ได้แม่นบ่
อืม
ต้องเข้าทางนี้เนาะ
นะ
โอ้
อ่าที่อ่านเจ้าก็ย่อเอากันเรื่องอะไรย่อเต้นนี่
เออเออ ยอเต้นนี่เนาะยกเต้นออกอิฐบล็อกตรงนี้ให้เพิ่นถูตรงนี้บ่
เออฮะแหละทางเก่านี่ล่ะ
นี่ให้
ดูนี่ก็ได้แล้วแต่
บ่พอเนาะ
ให้ให้เพิ่นถูมองนี่บ่
เออ
ให้เพิ่นถูมองนี่
เออ
เพิ่นสีลงจากรถ
ห้า
ห้ารถอืมเพราะอิฐบล็อกนี่น่าจะเป็นงานช้างเราก็ไม่รู้เนาะเราก็เลยวางไว้เฉยๆเลยแต่เรารู้ว่าจะเอาอันนี้เราอาจจะเอาไว้ตรงโน้นเนาะ
หรือว่า หรือว่าเจ้ากับเพื่อนวันนี้จะนอนกันบอก
อ่า
นี่ก็ได้อันนี้ก็เพื่อนวันนี้จะนอนก็ได้มาที่ก็ได้
เขามุงหลังคาแล้วแล้วนะเดี๋ยวเขาเขาย้าย
แหมเขาก็ไม่ได้ลงมือนี่เลย
เขา สองสามมือพุ่น
เออ
อืม
เขาบอกกี้นี่
เออ
เขามาเบิ่งซื่อๆว่าสิลงตรงไหนประมาณสามมือเขาโทรมา
เดี๋ยวต้องย้ายอิฐบล็อกเนาะ ย้ายอิฐบล็อก
ใหญ่แป๊บเดียว
ย้ายอิฐบล็อก
เที่ยวหลายคนบ่เป็นหยัง
โอ้ยเดียวละ
สามร้อยก้อนตอนวันแป๊บเดียว
เวลาคุณสิบก้อนหมดเลย
อืม
ที่เรียกข้างละสองก้อน
เราต้องคิดแล้วเอาเอาไว้แบบไม่ต้องย้ายเลยทีนี้เผื่ออืมเพราะว่าอิฐบล็อกนี่ต้อง
โอ้ยข้างนั่นแหละเก็บ
เอาไว้โน่นนะพี่บ่าวข้างหน้านี่ว่าข้างหน้านี่
โน่นไปที่โน่นโน่นโน่นเลยแจกโน่นเลย
เออ
อย่าไปไปที่โน่นเลย
ง่ายๆอะไรเสื้อเนาะ
เออ
นี่นี่นี่ข้างหน้านี่ดีอยู่นี่ข้างหน้านี่เราไม่ได้ทำอะไรนี่ข้างหน้าไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวเราไปเทไปที่บอกกันมีเทนะ
ได้หมดอ่ะ
ข้างหลังเราจะต้องได้ เทพื้นอีก ข้างหน้านี่ไม่ได้เทพื้นไม่ได้อะไรแล้วนี่ ไว้ข้างหน้านี่แหละใกล้ๆนี่ จบเลย ก็ดีว่าคุณลุงเพิ่นจะถมที่นะห้าคันนะอยู่ด้านหลังโน่นนะมันไม่มีทางเข้าแล้วท่าน ก็เลยต้องได้ย้ายอิฐบล็อกเลย เดี๋ยวงานต่อไปอาจจะได้ย้ายอิฐบล็อกก่อน เนี่ยไว้จุดนี้นะฮะ
เดี๋ยวนี้อ่ะ
อืมย้ายวันนี้แหละเผื่อ
อยากข้างในข้างในอ่ะ
ฮะ
ข้างในข้างใน
ข้างในบ่
อืม
แล้วแต่ มันจะกีกะเราทำงานหรือเปล่า
เดี๋ยว
ใจผมนะตรงนี้ผมอะ ข้างหน้านี้ผมเราไม่ได้ทำอะไรแล้วข้างหน้า
เดี๋ยวเอา
แล้วก็เป็นที่ของเราอีกนะ
เนี่ย
เออ
อันนี้ที่ของเขาก็ทำได้
ใช่
ใช่ ไปนั่งนั่งก็ดีๆเยอะแหละ
อ่ะก็มาถึงก็กินน้ำก่อนเลย นะเราก็เตรียมมุงหลังคานะวันนี้ เตรียมมุงหลังคา เดี๋ยวผมไปยก เต็นท์ขึ้นก่อน
โอ้เตาเตาเอส ตั้งมัน
อืม อ่ะโอเคนะพี่น้อง อาจจะต้องได้ย้ายเนาะ ย้ายด่วน นะ ย้ายด่วนนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวบอกเลย
ย้ายอิฐบล็อกนะฮะ โชคดีที่ปูนให้เขาวางไว้ตรงนั้นเนาะ เออ อ่ะโอเคครับทุกท่านอิฐบล็อกน่าจะไม่ยากเพราะมันยกทีละก้อนได้อยู่ เราก็ย้ายย้ายไปตรงนู้น น่าจะ เราต้องเลือกจุดที่มัน ไม่ต้องย้ายอีก นี่แหละเขาจะเข้ามาทางนี้เลยแหละ เออ โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวรอแดดร่มๆค่อยขนเนาะ ขนย้ายไปตรงนู้น พอดีแหละมุงหลังคาอะไรด้วย โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ